บางครั้งการเดินทางไม่ใช่การไปถึงที่หมาย แต่เป็นการได้หยุดมองรอบตัว ได้ฟังเสียงลมเสียงหัวเราะของผู้คน หรือแม้แต่เสียงหัวใจของตัวเอง เราทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง แต่ความงดงามของการเดินทาง คือการได้ค้นพบว่าโลกกว้างใหญ่แค่ไหน และความเรียบง่ายก็มีพลังมากเพียงใด วันนี้ผมจะพามาดูโรงแรมราคาประหยัดใน สิบสองปันนานะครับ โรงแรมคืนละ สองร้อย บาทเท่านั้น แต่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ตอนเดินเข้ามาเจอทางเดินแบบนี้นะครับ นี่คือสภาพโรงแรมนะครับ เดี๋ยวผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้ มันเป็นชื่อจีน นี่บันได แต่ก็คุ้มนะ สองร้อย บาท ผนังมีบางส่วนที่ปูด้วยอิฐกระเบื้องประมาณนี้นะครับ ลายหิน เป็นบ้านโทนเทาๆหน่อยนะครับ จีนยุคเก่านะครับ คุ้มทีเดียวที่นี่ ที่นี่โรงแรมเป็นฟิลชุมชนเก่านะครับ นี่คือหน้าโรงแรมเรานะครับ เล็กมาก นึกตอนแรกมากับแท็กซี่ แท็กซี่หาไม่เจอนะครับ มีร้านโทรศัพท์อยู่ข้างหน้าแล้วก็ร้านอาหารตามสั่งเยอะเรียงรายเต็มไปหมดแถวนี้นะครับ คุ้มนะครับ แถวนี้ เดี๋ยวหากินข้าวก่อนนะครับ มีวัดทรงไทยลื้ออยู่ตรงนู้นนะครับ ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นตลาด ด้านตลาด night market นะครับ นี่ร้านอาหารทั่วไปนะครับ ผมสั่งเป็นบะหมี่กับเกี๊ยวนะครับ ราคารวมประมาณ สี่สิบ หยวนนะครับ สองจาน วัตถุดิบเป็นบะหมี่ไข่มะเขือเทศนะครับ ก็ผสมซอสหม่าล่านะครับ กินกับน้ำซุปร้อนๆ บะหมี่ไข่เส้นสปาเกตตี้เลยครับ ส่วนเกี๊ยวเนี่ยถือว่าอร่อยทีเดียวทีเดียว เกี๊ยวหมูนะครับ เกี๊ยวหมูที่จิ้มกับซอสหม่าล่า ผมกินไม่หมดก็เลยต้องห่อกลับ เรากำลังจะเดินไปทิศตะวันออกของเมืองนะครับ จะเห็นโรงแรมที่มันสูงๆนะครับ โซนนั้นมันจะเป็นโซนตลาดในกลางคืน night market นะครับ ขายของเต็มเลยครับ ส่วนมากก็ขายพวกเครื่องประดับชุดเสื้อผ้าอาหารก็มีเยอะนะครับ รถทุกคันที่เห็นก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ เต็มเลย คนจีนจะใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเยอะมากครับ เพราะว่ารถที่จีนนี่คือผลิตจนล้นเลยครับ ก็เลยมีรถไฟฟ้าเต็มถนนทุกคันนะครับ บางจุดก็คล้ายๆเมืองไทยเลยครับ มีเสาไฟฟ้าพันกันเยอะเลยครับ ถนนก็บางจุดก็เป็นคอนกรีตคล้ายไทยเลย ลักษณะประมาณนั้นนะครับ แต่โซนท่องเที่ยวมันเป็นโซนที่สวยมากนะครับ ไม่มีสายไฟฟ้าก็จะมีต้นไม้เยอะๆนะครับ เวลาผมใช้อินเทอร์เน็ตที่นี่ผมจ่ายรายเดือนเป็นซิมโรมมิ่งนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนซิม ใช้ซิมโรมมิ่งของ True ยิงมาโดยตรงเลยครับ ก็ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ ใช้ Google Translate ได้ เอาตัวรอดได้แบบ ผมกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านอาหารกัน เดี๋ยวกำลังเดินไปโซน night market นะครับ เป็นเมืองที่มีสกูตเตอร์และรถไฟฟ้าเยอะมากเลย แถวนี้มีร้านผลไม้เต็มเลยครับ ส่วนมากก็เป็นผลไม้ไทยนี่แหละครับ ทุเรียน มังคุด ส้มโอ ลำไยประมาณนี้เยอะเลย นี่คือตึกที่ดูโดดเด่นมากเลย จากที่ผมมองจากสะพาน เหมือนเป็นตึกผสมไทย เหมือนเชียงใหม่ผสมจีนประมาณนี้นะครับ ตึกยอดแหละ ตอนนี้ตลาด night market ยังไม่เปิดนะครับ อยู่บ่ายสอง ถ้ากลางคืนตอนตรงนี้น่าจะเต็มไปเลย เต็มไปด้วยผู้คนนะครับ โซนบ้านทรงไทย ไทยลื้อประมาณนี้นะครับ ทุกอาคารจะมีเหมือนแปะหลังคาทรงไทยเข้าไป แล้วก็ส่วนตึกก็เป็นทรงจีนเลยครับ ตึกอลังการมาก สวัสดีเพื่อนๆจาก สิบสองปันนานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็นั่งพักดื่มชากันก่อน นี่คือบริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมีป้ายบางป้ายที่เป็นภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทยประกอบกับภาษาจีน นี่น่าจะอยู่โซนกลางศูนย์กลางตลาดเลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วนมากเมืองก็จะเต็มด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็รถไฟฟ้าแล้วครับ แต่รถน้ำมันหายากมากครับ แท็กซี่มีแต่แท็กซี่ไฟฟ้านะครับ ได้ได้อย่าง ส่วนมาก ก็จะมี คนจีนขี่สกูตเตอร์เยอะนะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้า ประหยัดน้ำมันได้เยอะเลย เมืองก็จะเป็นเมือง ที่ผม ไม่เคยเห็นเมืองแบบ ผสมผสานแบบนี้มาก่อน เหมือนเป็นเมืองทรง ลาวไทยแล้วก็ผสมจีน เป็นไทยเวอร์ชั่นที่แบบว่าเจริญมาก แล้วก็เขาส่วนมากเขาจะไม่มี ไม่มีบ้านเดี่ยวนะครับ ส่วนมากเขาจะเป็นคอนโดของรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าบ้านส่วนตัวเขาจะหายากหน่อย ถ้าเป็นบ้านก็จะเป็นบ้านห้องแถวหรืออะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าร้านอาหารไทยนะครับ มีอาหารไทยแล้วก็มีคำ จีนด้วยครับ แต่ตอนนี้เขาปิดนะครับ ยังไม่ให้เข้า น่าจะเปิดกลางคืน ถ้ากลางคืนนี้ดูในรูปนี้สวยมากเลยครับ ข้างข้างนอก มาในตอนแดดส่องพอดี ตอนนี้ร้อนนะครับ แต่เมื่อตอนเช้านี้ สิบหก สิบเอ็ด องศานะครับ ฤดูหนาวของ สิบสองปันนา ร้านอาหารไทยก็มี อาคารขาวๆทรงพุ่มสีขาวตรงนั้นโรงแรมนะครับ ยอดสูงนะครับ สามารถเป็นจุดนัดพบคนได้ อันนี้ผมอยู่ที่วัด หลักของ สิบสองปันนานะครับ แต่น่าจะปิดนะครับ น่าจะเปิดกลางคืน แต่ผมไม่รู้ว่าเข้ายังไง นี่คือเมืองรอบๆนะครับ ก็จะมีคนบางคนใส่ สวมชุดไทยมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้เยอะเลยครับ ข้างหน้าก็มี ส่วนมากคนจีนก็จะใช้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Volkswagen เยอะนะครับ หาได้คันหนึ่งเลย เข้ามาในซอยที่เป็นโครงการ ขนาดยักษ์นะครับ เหมือนจะเป็นโครงการที่สร้าง เมืองทั้งหมด เป็น บ้านทรงไทยหรือพวกคอนโดอะไรแบบนี้บ้านร้านค้าก็จะเป็นบ้านทรง ไทยลื้อทั้งหมด เจอกันตลาด night market episode หน้านะครับ